สวัสดีค่ะ มาจากฟาร์มไหนคะ
เปี่ยมชัยฟาร์มครับ
อะไรนะ
เปี่ยมชัยฟาร์ม
เอี่ยมชัยฟาร์ม ตัวนี้ชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องตาหวานครับ
ลูกตัวไหนคะ
ลูกดวงตะวันครับ
ลูกดวงตะวันแม่
แม่เป็นลูกมาริโอ
อ๋อ น้องตาหวาน อ๋อ ที่น้องผู้หญิงนอนเขี่ยแน่เลย ใช่ไหม
ครับ
ใช่ไหม พี่ถ่ายรอบนึงละ สวยมากๆเลยนะคะวัวตัวนี้ อู้ใบหูอย่างสวยเลยอะ ให้ดูใบหูนะคะ สีกระทู้ขา มองไว้หรือยังคะว่าแบบเราจะใส่ตัวไหนอะคะ แบบว่าจะผสมตัวไหนพ่อพันธุ์นะคะ
ยังคิดไม่ออกเลยครับ
ยังคิดไม่ออก
มีแต่ตัวดีๆครับ
ถ้ามีคนอยากได้ปล่อยไหมคะ
ปล่อยครับ
เออ โอเค ถ้าถ้าสนใจติดต่อเบอร์ไหนคะ
ศูนย์แปดเก้าครับ แปดหกสอง ศูนย์สามศูนย์เก้าครับ
ตัวนี้น่าติดตามนะคะ ฝากไว้ละกันค่ะทุกคน